ผ่อน 7 ปี ดอกเบี้ยเพียง 3.99%เท่านั้นนะคะ คันนี้เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport ปี 2021 เลขไมล์เพียง 52,000 โลเท่านั้นเองนะคะ รถมือเดียวนะ วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่นะคะ คันนี้ฟังก์ชันเนี่ยได้มาครบด้วยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง 11,700 บาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจนะมองหารถไว้ใช้งานอยู่ห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ คันนี้ได้ไปโคตรคุ้มนะคะ กุญแจสำรองมีครบนะ รับชมกันให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถเข้าใหม่น่าใช้อีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport ปี 2021 นะคะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะ เลขไมล์เพียง 50,000 กว่าโลเท่านั้นเอง รถมือเดียวนะคะ ประวัติศูนย์ 100%แน่นอนนะ และคันนี้นะคะ วารันตีศูนย์ Toyota ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าศูนย์ Toyota เขารับประกันรถใหม่เนี่ย 5 ปี 150,000 โลนะคะ คันนี้เพิ่งผ่านมาแค่ 3 ปีเท่านั้นนะ ใช้วารันตีศูนย์ต่อได้เลยนะคะ ใครสนใจหรือว่ามองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ คันนี้นะฟังก์ชันมาครบด้วยนะคะ รีบติดต่อมาได้เลยเบอร์โทรนัด 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ยินดีให้คำปรึกษาช่วยทุกคัน ดันทุกเคสนะคะสำหรับคันนี้นะ สีดำเดิมแท้จากโรงงานป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ 2 ขอไข่ทอผู้เท่า 4865 กรุงเทพมหานครโลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมนะคะ กระจังด้านหน้าเนี่ยดีไซน์มาให้สวยงามเลยสำหรับฝากระโปรงนะคะ สันเหลี่ยมคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ ถ้าตรวจสอบเจอว่ารถเราชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสี หรือว่าเปลี่ยนเครื่องนะคะ ทางเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะ มั่นใจได้เลยว่ารถของเราเนี่ยคัดคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนนะคะสำหรับไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟกลมๆนะคะ ลูกค้าโคมสวยๆขาวๆไม่มีรอยแตกรอยร้าวเลยนะคะ ในส่วนของตัวล้อนะคะ สวยๆเลยนะ ตัวยางนะคะคันนี้ได้เป็นยางขอบ 17 นิ้วนะคะ ยางปี 21 นะคะ มาพร้อมกับตัวรถสำหรับช่วงล่างของรถนะคะ ลูกค้าสภาพเดิม ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ใครได้คันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ด้วยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าในส่วนของกระจกมองข้าง ปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ ติดคิ้วกันศาสตร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota มีติดชัดเจนนะคะ มือจับประตูทั้ง 4 ด้านนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะสำหรับกุญแจนะคะ หน้าตากุญแจจะเป็นแบบนี้นะ เป็นระบบ Smart Entry นะคะ คันนี้กุญแจสำรองมีครบนะคะ 2 ดอกเลยนะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถได้จากมือจับประตูเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกัน ภายในของรถคันนี้เป็นโทนสีดำนะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ได้เป็นฟิล์มยี่ห้อลามิน่านะคะ ลูกค้า มือจับประตูด้านในเป็นสีเทา ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ 4 บานนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แล้วก็สำหรับกระจกทั้ง 4 บานนะคะ เขาจะมีตัวกันหนีบให้ด้วยนะทั้ง 4 บานนะคะ ลูกค้า มีระบบกันหนีบให้ด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยสวยๆเลยนะ ไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์กันนะ คันนี้จะเป็นระบบ Engine Start นะคะ ปุ่ม Push Start จะหลบอยู่ด้านในนะ ลูกค้าเหยียบเบรกกดปุ่ม Start ได้เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์หลักหมื่นกิโล ไมล์น้อยนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิม ไม่มีกลับไมล์หรือว่ากอไมล์อย่างแน่นอนนะ คันนี้ไมล์ 52,504 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้เลยนะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว ไม่มีกลับไมล์กอไมล์หรือว่าชนหนักอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะสำหรับเครื่องเล่นเสียงคันนี้นะคะ จะได้เป็นจอ Android นะคะ ได้เป็นตัวจอ Android ขนาด 9 นิ้วนะ จอเดิมจากโรงงานนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ รองรับ Apple CarPlay ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ ลูกค้า จะแสดงผลที่หน้าจอนี้เลยนะกล้องถอยหลังนะคะสำหรับตัวแอร์ได้เป็นแอร์ออโต้นะคะคันนี้แอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้นะคะลูกค้านี่มีระบบกันลื่นไถลมาให้เรียบร้อยเลย สภาพสวยๆน่าใช้มากนะคะคันนี้รถมือเดียวนะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะเขารับประกัน 5 ปี 150,000 โลคันนี้เพิ่ง 2 ปีเท่านั้นนะคะสำหรับฝ้าเพดาน ไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์เลยนะคะฝ้าสวยๆนะตัวเบาะนะคะคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เบาะสวยๆนะรองรับสรีระของผู้นั่งเลยนะคะ เบาะหนังเนี่ยดูแลทำความสะอาดกันได้ง่าย ๆด้วยนะคะ ไม่มีฉีก ไม่มีรอยขาดเลยนะสำหรับหัวน็อตซอกประตู สภาพเดิมๆ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนสติกเกอร์มอกมีติดอยู่ครบเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า ราคาค่าตัวของรถคันนี้นะคะ 719,000 บาทเท่านั้นเองนะ ป้ายแดงนะคะ เปิดตัวอยู่ที่ 959,000 นะคะ คันนี้ถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 240,000 บาทเลยนะคะ คันนี้ประหยัดไป 240,000 บาทเลยนะ ได้รถสภาพสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะคะ ลูกค้าห้องผู้โดยสารด้านหลังกว้างๆ นั่งสบายๆ นะคะ มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีช่องเสียบ USB ด้านหลังนะคะ 2 ช่องเลยนะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลัง 1 ฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้นะ เบาะด้านหลังตรงกลางนะคะ สามารถดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้อีกด้วยนะคะ ภายในสวยๆเลยลูกค้าสภาพสวยมากไม่ช้ำเลยนะคะ รับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ใครที่มองหารถสวยๆไว้ใช้งานนะคะ ก็แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้น 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้นเพียง 2.79% เท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 2 ขอไข่ทอผู้เท่า 4865 กรุงเทพมหานครเป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport ปี 21 นะคะ คันนี้น้องนกก็เข้ามารีวิวกับเราด้วยนะคะ นี่ไม่ยอมไปไหนเลยนะ อยากออกกล้องนะคะ นี่สวยมากคันนี้ลูกค้าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะเสาอากาศนะคะจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ อยู่ด้านบนหลังคาเนาะไฟเบรกดวงที่ 3 มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนด้านหลังนะคะ 2 จุดนะมีเซ็นเซอร์กันชนให้ด้วยนะคะ สภาพพร้อมใช้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ลูกค้า สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลัง บอดี้กว้างนะคะ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรเลยนะคะ มีถาดท้ายแถมมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะเขามีฉากกั้นนะคะ ระหว่างห้องเก็บสัมภาระให้ด้วยนี่ลูกค้าสามารถดึงปิดได้ด้วยนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยอ่ะเดี๋ยวนัดดึงให้ดูนะ อีกหนึ่งฝั่งมันยังไม่ตรงล็อก อ่ะนี่ นะคะ มีฉากกั้นปิดแบบนี้ให้ด้วยนะลูกค้า สภาพใหม่ๆสวยๆน่าใช้เลยนะคะคันนี้นะพวกตะเข็บรอยเย็บนะคะ เดิมๆจากโรงงานเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตเดิมๆเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะลูกค้าวารันตีศูนย์ยังเหลืออยู่ด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์นะไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ มาดูบอดี้ด้านล่างกันบ้างนะคะคันนี้ สำหรับบอดี้ด้านล่างคันนี้นะคะ เครื่องมือครบเลยชุดซ่อมยางนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะ น่าจะไม่มีล้ออะไหล่ให้นะคะสำหรับสเปคนี้จะเป็นชุดซ่อมยางแทนเนาะโครงสร้างด้านล่างเดิมๆนะคะ ลูกค้าไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน หรือว่ารอยเชื่อมรอยต่อเลยนะ สภาพสวยๆเลยนะคะคันนี้ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะ สวยมากสีดำเดิมแท้จากโรงงานนะคะ การันตีให้เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้านี่ กระจกเดิมแท้ทุกบานนะ สภาพพร้อมใช้เลยนะคะ ไม่ช้ำด้วยนะโครงสร้างเดิมๆแผ่นเพจของรถมีติดอยู่ให้เห็นชัดเจนเลขเครื่องเลขถังตรงรถปี 21 นะคะ เช็คประวัติศูนย์ได้ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ พวกคู่มือเอกสารของรถนะคะ อยู่ครบเลยลูกค้าคู่มือการใช้งานอยู่ครบเลยนะคะคันนี้นะเป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ ลูกค้าจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ใครสนใจต้องรีบติดต่อกันเข้ามานะคะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota มีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ภาษีพรบทางร้านดูแลให้ด้วยนะ ลูกค้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานห้ามพลาดรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัทจะพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงเบนซินขนาด 4 สูบนะคะ 1,800 ซีซี 140 แรงม้า รองรับน้ำมันเบนซิน 9195 E20 E85 ด้วยนะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์สภาพเดิม ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะ หัวน็อตเนี่ยไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ติดอยู่ครบเลยนะ สภาพสวยๆนะคะ ลูกค้า หัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตนะเดิมๆ ไม่มีขยับเขยื้อนสภาพสวยไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มเลยนะคะคันนี้คานด้านหน้า เดิมๆ คานตรงๆ ไม่คดไม่งอ สติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบเลยนะคะ เช็คประวัติศูนย์ Toyota ได้ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย เม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นชัดเจนนะคะ หัวน็อตแก้มด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลย หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆฉงวนกันความร้อนยังอยู่นะคะคันนี้รูน็อตนะกลมๆ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวสภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ ตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นชัดเจนเลยนะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้า คันนี้ได้ไปยังไงก็คุ้มนะคะ เป็นตัว Corolla Cross 1.8 Sport ปี 2021 นะคะ ไมล์เพียง 52,000 โลเท่านั้นเอง รถมือเดียวนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ คันนี้นะคะช่วงนี้มีโปรดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะผ่อน 7 ปี ดอกเบี้ยเพียง 3.99%เท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้ เบอร์โทรณัฐนะคะ 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคัน ดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ วารันตีศูนย์โตโยต้ายังเหลืออยู่นะคะ ใครได้ไปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ